สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP พิเศษนะครับผมครบ EP ที่400แล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องรางนะครับผมของสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม LINE แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม @174oiptq เบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ก็ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับแล้วก็นะครับกติกานะครับผมก็เพียงนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่18นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์นะครับก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับผมกันที่รายการหมายเลขที่1กันใน EP นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมนี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผมมาพร้อมกับกรอบรูปแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมก็จะมี5พิมพ์หลักเลยนะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เจดี แล้วก็พิมพ์ฐานแซมนะครับผมแล้วก็พิมพ์เกศบัวตูมนะครับแล้วก็จะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ๆพร้อมกรอบรูปแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนะครับผมตั้งโชว์ไว้ได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมได้มาสภาพนี้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับชุดนี้นะครับผมถ้าหากท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่1นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข2นะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับในงานผูกพัทธสีมานะครับผมหมายเลขที่2นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเหรียญในงานผูกพัทธสีมานะครับผมหลังหนุมานนะครับพี่ๆหนุมานเชิญธงนะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมปี2521นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ850นะครับผมสำหรับชุดกรรมการหมายเลขนี้นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่2นะครับพี่ๆชุดนี้จะมี3องค์3เนื้อเลยนะครับผม นี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคา850 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผม850 บาทนะครับ เป็นหนุมานเชิญธงแบบนี้นะครับผมพ.ศ. 2521นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมองค์ที่3นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆทุกองค์เลยนะครับผม ชุด3องค์นะครับผม850 บาทนะครับผม850นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ นี่นะครับปี 2521 นะครับผม เป็นเหรียญนะครับผมในงานผูกพัทธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ ชุตินาทโรนะครับผมวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่3นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับ ปี2467นะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นวัดหนังหลังยัน4หมายเลขนี้นะครับผมพร้อมกล่องเก็บเลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข3นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหลังยัน4นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับผมรายการหมายเลขที่3นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผม พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่4นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับผมวัดช่องแคนะครับผมขออนุญาตนะครับผม ลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับผมองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมสร้อยนะครับพี่ๆขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับองค์พระพร้อมสร้อยนะครับผม550 บาทนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผม ผมจะลงกล้องให้ดูตรงด้านหลังนะครับผมเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม พร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับผมถัดมานะครับเป็นหมายเลขที่5นะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้เป็นหลังนะครับผมยันดวงเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ พระนะครับผมปิดตานะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนื้อก้นครกองค์นี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่5นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพัดยศนะครับผมพัดยศหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับพร้อมพระปิดตานะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับปี2516นะครับผมพระสังวราพิมลนะครับ หรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ เนื้อคลั่งนะครับผมวัดตโนดหลวงนะครับผมสมเด็จหลวงพ่อทองสุขนะครับผมองค์นี้400 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อคลั่งสีออกสีดำแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมสมเด็จ เป็นเกศชัยโยนะครับผมหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่ๆหน่อยนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขที่8นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่าออกที่วัดไหนนะครับผมเปิดในราคา400 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมลองดูเนื้อหามวลสารกันได้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับ เป็นรายการหมายเลขที่8นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆด้านหลังจะมีเป็นประทับตราครุฑด้วยนะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่9นะครับคู่นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอีกองค์นึงจะเป็นขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆคู่นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทนะครับ2องค์500 บาทนะครับผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูที่วัดระฆังองค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่19แล้วนะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับพี่ๆ คู่2องค์นะครับผม500บาทนะครับผมราคานี้แบ่งปันให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมจะเป็นขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพิมพ์สวยคมชัดเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่9นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหมายเลข10นะครับผม นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม650บาทเท่านั้นนะครับผมจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆนี่นะครับ650บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกปี03นะครับพี่ๆนี่นะครับอายุ82ปีนะครับผมพระครูยานวิราชนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแบบ ชัดๆนะครับผมผิวองค์พระจริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา650บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข11นะครับผมจะเป็นรูปภาพเก่านะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับรูปภาพหมายเลขนี้นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปภาพเก่านะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมอีกทีนึงเลยนะครับผมนี่นะครับ พ่อกวยนะครับผมชุตินัทโรนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับผมด้านหลังนะครับพี่ๆนะครับ จะเป็นรอยจานแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม500บาทนะครับผมหมายเลขที่11นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมจะเป็นพระพุทธโสธรนะครับผม นี่นะครับพิมพ์สแตมป์สี่เหลี่ยมองค์นี้นะครับผมพระพุทธโสธรหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจนะครับผม600บาทนะครับพี่ๆรายการนี้600บาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อโสธรนะครับผมพิมพ์สแตมป์องค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขที่13นะครับ รายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆรุ่นแรกปี2465นะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในราคานะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผม 450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมปี 2465 นะครับผมหมายเลขที่ 13 นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ 14 แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมนี่นะครับเนื้อน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม550นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมดอนยายหอมนะครับรายการหมายเลขที่ 14 นะครับผมนี่นะครับ มูลนิธินะครับผมสุขศาลานุเคราะห์นะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับปี 2518 นะครับผม เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆหมายเลขที่ 14 นี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับหมายเลข 15 นะครับผมคู่นี้นะครับผมแบ่งปันให้คู่กันนะครับก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมมาดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมจะเป็นปิดตาเนื้อแช่น้ำมนต์หลวงปู่โต๊ะนะครับสำหรับคู่หมายเลขที่ 15 นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับดูผิวองค์แรกกันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับ ใต้ฐานนะครับพี่ๆฝังตะกรุด1ดอกนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม2องค์600 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับอีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นนะครับพี่ๆ พ่อทวดนะครับผมนี่นะครับพ่อทวดอยู่ในกล่องเก็บแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับ หมายเลขที่15นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับดูผิวนะครับหลวงพ่อทวดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับ600 บาทนะครับผม2องค์600นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ2องค์600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข16นะครับผมคู่นี้ก็เปิดให้คู่กันนะครับผมก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม2องค์แบบนี้นะครับคู่นี้นะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่เหรียญองค์นี้กันก่อนเลยนะครับผมเป็นองค์สีทองนะครับพี่ๆ800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมเขมโกนะครับผมนี่นะครับ วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับผมหลังหนูปี32นะครับ วันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์นึงนะครับผมที่เปิดให้คู่กันเลยนะครับผมคู่นี้800 บาทเท่านั้นนะครับ ดูนะครับผมดูผิวเหรียญกันได้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมหลังหนูนะครับ นี่นะครับผมวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สวยงดงามนะครับ คู่นี้นะครับผม800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 16 แล้วนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการรองสุดท้ายหมายเลขที่ 17 ครับเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูนะครับเนื้อหามวลสารนะครับผม พระสมเด็จหมายเลขที่17นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หมายเลขที่ 17 นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมตะกรุดคู่นะครับผมหลวงพ่อกลั่นวัดพญาติการามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตะกรุดนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมมาหมายเลข18นี้นะครับผมนี่นะครับดูนะครับผมดูนะครับดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้กันก่อนนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องให้ดูนะครับ เป็นตะกรุดคู่นะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่18นะครับผม หมายเลขสุดท้ายใน EP นี้นะครับผมท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมนี่นะครับ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ LINE เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับพี่ๆรายการที่18นี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับถ้าหากดูแล้วชอบใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ LINE แอดนะครับหรือว่าจะโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับผมง่ายกว่านะครับผม 090-325-1096 นะครับหรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนมาใน LINE ก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอในช่วงเช้านะครับผมก็จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดลืมนะครับผมว่าผมลงคลิปวิดีโอช่วงประมาณกี่โมงนะครับพี่ๆก็ฝากกดไว้กันด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ